สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับมาพักใหญ่นะครับนับตั้งแต่นะความขัดแย้งนะในประเด็นยูเครนนะในปลายปีที่แล้วนะครับ ก็เห็นนะมีการพูดคุยต่อรองเจรจากันนะแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับและสุดท้ายนะก็เป็นศึกสงครามเกิดขึ้นนะครับ วันเท่าที่ผมติดตามดูมาตลอด นะครับย้อนไปในประวัติศาสตร์ด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทั้งสองฝ่ายนะต่างก็รู้กันนั่นเองเหมือนกับการเล่นเกมนะ มันยูเครนเป็นแค่หมากหนึ่งตัวนะบนกระดาน ซึ่งทั้งสองฝ่ายรู้กันนะครับแม้ไม่มีคำเอ่ยออกมานะว่า จะเป็นอย่างไรนะแต่ความรู้สึกเหมือนกับคนที่ นะมองตากันก็รู้กันนะไม่ต้องเอ่ยคำออกมานะครับ เมื่อความเป็นมิตรเนี่ยมันไม่มีนะแต่ความไม่เป็นมิตรเนี่ยมีอยู่นะครับเราจึงมองเห็นนะครับนะมันจบลงนะที่สงครามนั่นเอง สงครามที่ไม่ต้องเอ่ยคำพูดนะครับนะต่างฝ่าย นะต่างก็รู้กันนะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองประเด็นของยูเครนเนี่ยต้องเท้าความไปในประวัติศาสตร์นะซึ่งผมได้พูดมาแล้วนะในหลายคลิปนะว่าตั้งแต่สมัยอดีตสหภาพโซเวียตนะครับซึ่งยังมีกลุ่มประเทศนะครับยุโรปทางตะวันออกนะซึ่งขณะนี้เนี่ยนะก็ได้กลายเป็น สมาชิกในองค์การเนโต้ไปแล้วนะภายหลังนะการล่มสลายของอดีตสหภาพโซเวียต แล้วในสมัยนั้นนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบอะนะช่วงนั้นเองนะองค์การเนโต้นะครับก็บอกแล้วว่าไม่ขยายมาทางตะวันออกนะ แต่แล้วนะหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบอะนะทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปนะทำให้กลุ่มประเทศในยุโรปตะวันออกนะซึ่งเคยเป็นเขาเรียกว่าเป็นบริวารก็ได้นะของอดีตสหภาพโซเวียตเปลี่ยนแปลงไปอย่างเราเห็นทุกวันนี้โปแลนด์ นะครับนะก็มีท่าทีแข็งกร้าวนะครับต่อทางรัสเซีย นะครับแล้วก็มาถึงยูเครน นะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าจุดสุดท้ายที่รัสเซียยอมรับไม่ได้นะเราจึงมองเห็นนะศึกสงครามเกิดขึ้นนะ มันทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เรียกว่ารู้กันที่ผมบอกแล้วนะสองฝ่ายนี้คือฝ่ายไหน ก็ชัดเจนถ้าดูจากแผนที่โลกนะก็คือฝ่ายตะวันตก ก็คือทางสหรัฐนะครับแล้วก็องค์การเนโต้นะซึ่งก็คือ ฝ่ายหนึ่งนะกับทางฝ่ายตะวันออกนะซึ่งขณะนี้ที่เกิดปรากฏออกมาเด่นชัดคือรัสเซีย นะและพันธมิตรนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นทางตะวันตกเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมีองค์การเนโตอย่างเดียวนะครับความสัมพันธ์ของตะวันตกเนี่ยนะที่มันมีหลากหลายมิติทั้งสหภาพยุโรปนะครับรวมถึงความสัมพันธ์ของทางนะตะวันตกกับทางด้านตะวันออกนะอย่างเช่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะอย่างเช่นทางด้านออสเตรเลียอย่างเงี้ยนะก็มีหลากหลายมิตินะเช่นกลุ่ม จี เจ็ด นะซึ่งรวมญี่ปุ่นเข้าไปไว้ด้วยนะซึ่งไม่ได้อยู่ในยุโรปนะอย่างความสัมพันธ์ของเอ่อกลุ่มควอดนะก็จะรวมญี่ปุ่นไว้ด้วยนะครับในสัมพันธ์นะหรือว่ากลุ่มเอคุสนะก็จะรวมออสเตรเลียด้วยนะในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นพันธมิตรของทางตะวันตกก็จะมีหลากหลายมิติ ทั้งในความสัมพันธ์ทางการทหารองค์การเนโตทางเศรษฐกิจกลุ่ม จี เจ็ด นะแล้วก็กลุ่มความร่วมมือทางการทหารย่อยลงไปอีกนะนั่นก็คือฝั่งหนึ่ง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือพันธมิตรทางตะวันออกนะพันธมิตรทางเศรษฐกิจและทางการทหารนะครับอย่างรัสเซียกับจีนนะนี่ก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะรวมถึงนะพันธมิตรใหม่นะที่เกิดขึ้นกับทางรัสเซียและจีนนะครับอย่างเช่นซีเรียนะที่รัสเซียเข้าไปช่วยเหลืออิหร่านนะครับที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่กับทั้งรัสเซียและก็จีนนะเกาหลีเหนือนะครับแล้วก็กลุ่มประเทศนะที่เป็นอดีตสหภาพโซเวียตนะนะหรืออย่างประเทศเบลารุสอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะซึ่งก็อยู่ค่อนข้างไปทางตะวันออกนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่านะทั้งสองฝ่ายเนี่ยรู้กันนะครับไม่ใช่ไม่รู้กันคือเรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงข้ามคืนนะมันเกิดมาตั้งแต่นะอดีตสหภาพโซเวียตมีอยู่อดีตสหภาพโซเวียตล่มสลายไปนะการเกิดขึ้นใหม่ของอำนาจใหม่นะอย่างจีนแล้วก็รัสเซียที่ฟื้นขึ้นมาแล้วความสัมพันธ์นะระหว่างทางตะวันออกที่มากขึ้นนะในกลุ่มบริกส์นะครับก็ขยายความสัมพันธ์ไปทางบราซิลนะครับไปทางอินเดียนะไปทางแอฟริกาใต้อันนี้ก็เป็นเอ่อเรียกว่าอำนาจใหม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายรู้กันนะถึงเรื่องของการขยายอำนาจนะทางเศรษฐกิจนะทางการเงินและทางการทหารนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีคำเอ่ยออกมานะครับแต่ว่าเมื่อความเป็นมิตรไม่มีนะความไม่เป็นมิตรมีอยู่เห็นนะเรามีการประกาศนะประเทศที่ไม่เป็นมิตรออกมาเพราะว่าบางทีเอ่ออาจจะไม่จำเป็นต้องเอ่ยนะพูดอะไรมากมายนะมองตากันก็รู้ละนะถึงสิ่งที่ตามมาว่าความเป็นมิตรไม่มีความไม่เป็นมิตรมีอยู่มันก็จะจบลงตรงที่สงคราม นะถ้าเรานึกภาพไม่ออกก็เหมือน นะสัตว์ร้ายนะเวลามันเขม่นกันน่ะ นะแย่งชิงอาณาเขตก็ดีอะไรก็แล้วแต่ผลประโยชน์เนี่ยมันก็ต่อสู้กัน ก็เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ใช่ไหมช้างชนช้าง นะหญ้าแพรกก็แหลกลาน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นประเทศต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะอย่าให้ตัวเองเป็นบริเวณหญ้าแพรกนะที่ทำให้ช้างสองฝ่ายมาชนกันแล้วเสียหายฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ